สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาไปดริฟต์รถไฟฟ้านะครับ เป็นรถไฟฟ้า 3 ล้อที่เขาเอามาดริฟต์กันแล้วก็มีสนามให้ลงไปเล่นนะครับ โอ้โห บอกว่าสุดยอดมันมากเล่นแล้วแบบติดใจโคตรๆนะฮะ คือมันชื่อว่ามัน Drift Electronic Drift Road 345 นะครับ สามารถเข้าไป search หาได้เลยนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมได้ยกขบวนเพื่อนๆไปกันนะครับ นี่เดี๋ยวไปเลยครับ ออกตัวกันไปเลยนี่ครับ แต่วันนี้ผมจะขออนุญาตถ่ายเป็นมุม POV นะครับ POV ก็คือมุมที่มองจากสายตาของผมนะครับ แต่ว่า อัดผ่านกล้องนะฮะ นี่ นะฮะ ดริฟต์มาเลย ซึ่งวันนี้จริงๆเล่นไปหลายรอบมากแล้วนะครับ ประมาณ 3 รอบได้แบบติดใจกันมากนะ วันนี้ไปกับกลุ่มเกตจรันนะครับ เกตจรันกับเพื่อนๆสายรถซิ่งทั้งหลายนะครับนี่ก็เนี่ยครับลงไปอยู่สนามบู๊กันอยู่ 5-6 คันนะฮะนี่นี่นี่เป็นไงฮะดริฟต์ครับ เล่นไม่ยากนะครับ ผมไม่ใช่คนขับรถเก่งหรือว่านักดริฟต์รถอะไรนะฮะ แต่ก็นี่โอ้โหหมุนมาเลยหมุนมาเลย แต่มันมากครับ คือ ฝึกครับ ฝึกแป๊บเดียวจับทางมันให้ถูกก็เล่นได้แล้วฮะ นี่เป็นไง เป็นไงฮะ ก็จะมีชนกันบ้าง ก็จะมีแบบว่า นี่ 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 <laughs> ปึ้งเข้าไปฮะ มันจริงๆฮะ อ๋อ ราคานะครับ 8 นาที 100 บาทนะครับ ต่อรอบนะครับ จริงๆในสนามเนี่ยมันจะเป็นสนามเซิร์ฟสเก็ตนะฮะ ก็สามารถเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้ด้วย มันจะเป็นรอบๆไปนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะลงไปเล่นเนี่ย เราก็สามารถลงไปเล่นได้เลยนะ หมายความว่าเขาก็จะมีออดอาดเหมือนเห็นที่เห็นตอนแรกอะแล้วเซิร์ฟสเก็ตเขาก็จะหยุดนะครับ ก็จะปล่อยให้รถลงไป drift นะครับ นี่เป็นรอบๆไปนะครับ แล้วก็ต้องไปซื้อตั๋ว รอไว้ครับ แล้วก็รอเอาไปให้เขานี่ไปแล้วครับ ไปต่อครับนี่เป็นไงฮะ นี่ดูเหมือน ดูมันเหมือนมันจะช้านะครับในกล้องเนี่ย แต่จริงๆมันค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็สนุกมากนะครับ นี่ นี่ นี่เป็นไงครับ ไปแล้ว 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 โอ้โห ไม่มีใครมาแข่งกับผมได้เลยไง หายหมด <laughs> มาเปล่าแล้วครับ จริงๆเขา จริงๆไม่รู้อยู่ไหน อยู่ข้างหลังไล่ตามมันอยู่ มาแล้วครับ ไปต่อครับ นี่หันไปดูเพื่อนหน่อย เป็นไง เป็นไง นี่ ทักษะก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเราก็พอ ขับเข้าโค้งแล้วเราก็กด หักแฮนด์มาอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วรถมันจะดริฟต์ไปเองของมันเลยครับ แต่ต้องควบคุมองศาให้ได้นะครับ ว่าให้มันได้ถึงกี่องศา 45 องศาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็บิดคันเร่งใส่เติมเข้าไปครับมันจะเป็น drift อย่างนี้ครับนี่นี่นี่โอ้ยจราจรหนาแน่นครับโอ้ยเข้าไปแล้วครับเข้าโค้งไปแล้วเข้ากลวยไปแล้วเข้ายางไปแล้วโอ้ยพูดผิดเลย ไปต่อครับไปต่อครับตีครับตีครับตีครับต้องแซงให้ได้ครับแซงให้ได้ครับ เข้าโค้งในเก็บเอฟเฟกต์ครับนี่เป็นไงแซงโค้งในด้วยเป็นไงโหดป่ะนี่ไปต่อครับไปต่อ เสียดายครับมันไม่มีเสียงนะถ้ามันมีเสียงแบบเสียงเครื่องอะไรมันจะแบบสนุกกว่านี้นะครับนี่อ๋อแต่มุมที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันเป็นมุมแบบ GoPro อ่ะแต่เอาคาบเอาไว้ครับมันเป็นอุปกรณ์แบบว่าเป็นตัวคาบอะครับมันเหมาะสำหรับไว้แบบถ่าย POV แบบ ให้คาบเอาไว้อะนะมันก็เลยพูดไม่ได้มันก็เลยเสียงอื้ออาอื้ออาอื้ออานะฮะแต่อันนี้นี่ drift ครับ drift ครับ drift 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 นี่ นี่ เป็นไงเนี่ยเรา ตอนคิดว่าแบบว่าอาจจะจัด car meeting ตรงนี้นะฮะแล้วก็เพื่อนพาเพื่อนๆ car เพื่อนๆแบบ Car and Coffee นะเพื่อนๆ Car and Coffee ลงมา drift ด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ตอนเนี้ยยังไม่ได้นะซึ่งแบบว่ามันเป็นโควิดอ่ะ ยังหนักอยู่อ่ะเดี๋ยวรอแบบโควิด หมดไปนะฮะสถานการณ์ดีขึ้นเราก็ออกมา ทำกิจกรรมกันได้เราตรงนี้ต้องเจอผมแน่นอนกับเพื่อนๆเราจะลงไปถล่มกันนะครับ นี่ drift ตีตี drift เกินครับอันนี้เกินคือแบบว่า drift เกินไปหน่อยนะครับนี่ ไปต่อครับแซงครับแซงครับแซงครับ โค้งนี้โค้งอันนี้ยากที่สุดเลยฮะ ค่อนข้างจะเป็นแบบโค้งหักศอกแคบนะครับเป็นจุดปล่อยตัวตรงนั้นยากมากฮะสำหรับผมนะครับ เอ้ยอันนี้โค้งใหญ่ครับสาดไปชนหลุดนี่ ไปฮะไปฮะไปครับ สาดมันมายาวๆหักกันไปโอ้ย ทักทายเพื่อนกันหน่อย เสียวครับ เสียวนะจริงๆก็ถามว่าอันตรายไหมครับมันก็ไม่ถึงกับว่าอันตรายมากนะครับ ถ้าเราเอาขาอยู่ข้างในเห็นไหมเห็นขามันจะมีที่ป้องกันนะครับอย่าเอาขาไปข้างนอกครับถ้าขาข้างนอกเวลาชนปึ้งเงี้ยขาเราจะไปโดนล้อโดนยางโดนกันเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ เพื่อนมันชนเข้าไป เจ็ดจะลัน นี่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  บี้ครับตีครับโอ้ โอ้โหชนกันเอง เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ค่อยอันตรายครับก็ สนุกสนานพอสมควร ก็นะ อยากให้ทุกคนได้แบบว่าได้ลองเล่นดูนะครับ ว่ามันสนุกแค่ไหน เสียดายนะครับวันจริงที่ผมถ่ายมาผมคาบ GoPro ผมไม่ได้แบบพากเลยอะถ้าแบบพากได้พากมาด้วยนี่คงมันกว่านี้แต่ว่ามาพากทีหลังก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็น่าจะสนุกไปไอ้นี่แซงครับ ปึ้ง โอ้ยหมุนหมุนหมุน ก็คนที่จับทางไม่ถูกก็จะหมุนหมุนไปนะครับ แต่ว่าผมพอเริ่มจับทางได้แล้วก็พอได้ แล้วก็มันก็ยังมีหมุนอยู่นะครับ อ๋อ เทคนิคของผมอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า มันแบบเข้าแล้วแบบมันเริ่มจะหมุนแล้วอ่ะ ให้กดเบรก ช่วยด้วยนะครับ เบรกจะอยู่ข้างซ้ายมือนะครับ เบรกมันจะช่วยได้ในระให้เราไม่ได้แบบหมุนไปเลย หรือว่าให้เรากลับคืนมาได้ดีขึ้น นี่ครับหมุน โอ้ยกระชากกลับคืนมาได้นะ เป็นไง มันครับ มัน ไปต่อครับ ไปต่อ ภาษาดิฟเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บเอเปกเหรอ อ๋อ เก็บเอเปก เก็บเอเปก มีรถพังไปแล้วคันนึงนะ น่าจะเป็นของเกสจารันนะครับ ขับจนรถคอเขาขาดเลยครับ <laughs> รถเรา คือแบบว่าวันนั้นเราเล่นกันแบบ โอ้ มันมาก มีอีกคันนึงครับ เข้าอูครับ เข้าอูไป เข้าอูไป ไม่รอด ไม่รอด ไปต่อครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ จอดกองกัน น่าจะพังครับ เกจารัน เกจารัน เล่นของเขาเสียเลยนะ <laughs> นี่ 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 มาครับ ไปครับ ไปครับ ไปต่อครับ มันละ อันนี้ก็ค่อนข้างที่แบบว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ เป็นรอบตอนดึกละ เล่นมาตั้งแต่เย็นแล้ว รอบตอนดึกก็สนุกครับ นี่ ดิฟ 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 ฟิว โอ้โห เสียวเหลือเกิน เสียวเหลือเกิน ไกลกันเหลือเกิน มาแล้วครับ จะแซงได้ไหมครับ จะแซงได้ไหมครับ จะแซงได้ไหม อันนี้ น้องไม้ครับ น้องไม้ขับเบนซ์นะฮะ นี่ โอ้ย น้องไม้เรียบร้อยครับ แซงไปแล้วครับ <laughs> สนุกครับ อยากจะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนได้ไปลองเล่นจริงๆ เดี๋ยววันไหนเรานัดกันไปเล่นกันดีกว่า โอ้ย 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 ไม่อันตรายอย่างที่คิดแล้วก็ สนุกมากครับ กลับบ้านมานี่คือแบบแขนล้าเลยอะ เล่นหลายๆรอบนี่คือแบบปวดแขนเลยนะ คือ เอาเรื่องเหมือนกันใช้พลังแขนเยอะเหมือนกันในการที่จะ control มันในการที่จะควบคุมมันให้มันกลับมาเนี่ยเอ้ยอย่างเงี้ยครับ โอ้ย <laughs> บางทีเราอยากจะแบบให้มันใช้ความเร็วนะ เราก็สาดโค้งเข้าไปแบบว่าพอมันสาดโค้งไปมันก็เกินอ่ะ เราก็อยากเข้าเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ หวดมาเต็มๆมันก็เกินไปชนปุ้งบ้างหมุนบ้างอะไรบ้างนะครับ เราต้องเล่นหลายๆรอบนะฮะเพื่อฝึกฝนไปนะครับ จริงๆไม่ควรที่จะลงไปในสนามแบบนั้นนะ เพราะค่อนข้างที่จะอันตรายแต่ว่า เราก็ค่อนข้างขับ safe พอสมควรนะครับ เขาก็พนักงานเขาก็ค่อนข้าง safe พอสมควร โอเคโอเคโอเคใกล้จะหมดรอบแล้วล่ะใกล้จะหมดรอบแล้วแหละจี้ไปจี้ไป โอเค
เย้โคตรมันเลยครับบอกว่า มันป่ะ
สุดสุดสุดมันมากพังไปหนึ่งครับ
ฮะ
พังไปหนึ่ง
พังกันหนึ่งเหรอแตกหนึ่ง
คอขาดเลยครับ
เอ๊ะจะ ไอ้เกลเล่นก็การเลย
คอขาดเลยนี่จะคอขาดเลย
โอ้ยโคตรมันอ่ะ
มัน
คิดว่าจะมันขนาดนี้
วันนี้กี่รอบพี่
โอ้โห3 รอบป่ะ
สามรอบพี่ครับสี่รอบสี่รอบ
3-4 รอบป่ะ โอ้ โอ้ใส่แมสเถอะไปจีบล้างมือเดี๋ยวไม่ใส่แมส
เดี๋ยวเช็คคน
โอเค
ล้างแขน
โอ้ยปวดแขนเลยสำหรับวันแรกของพวกเรา
สนุก
เย้มามากมามาก
ต้องชวนพี่ส้มมา
เดี๋ยวรอบหน้าเรา
พี่ส้มต้องโดนอย่างเงี้ย
จัดการพี่ส้ม
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่
เอาให้อยู่ จับมาป่วนนะ
มัดกับเชือกเลยมัดก็บอก
บีบชนแม่งหมดเลย
คนนี้แขนล้าแล้ว
เย้ วันนี้คลิปนี้ก็สนุกมากนะครับ ใครว่างมาเล่นที่ไหนนะ
337 อีเวน
337อีเวนต์นี่ตามเสื้อนี่เลย337 เย้
ครับผม หรือว่า 18 คอร์สก็ได้เนี่ย
แปดคอร์ส
ใช่ มันมากมันมาก
แปดคอร์สเกจรันนะ
เหนื่อยละวันนี้
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย
วันเหนื่อย
โอ้โคตรมัน
สงสัย
มันมากมันมาก
พรุ่งนี้อูปิด แขนห้อย
<laughs>
ปวดแขน
โอเคขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามที่ดูชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย
พยันตะ